ขยายกันต่อนะคะว่าการรับหลักการของครม.รอบนี้แน่นอนเป็นก้าวสำคัญแต่จะนำไปสู่การคืนสิทธิ์ในมิติไหนบ้างวันนี้แฟงอยู่กับคุณอภินันท์ธรรมเสนาค่ะจากศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรนะคะสวัสดีอาจารย์ต้นค่ะ อาจารย์ต้นคะถือว่าเป็นการรับหลักการร่างกฎหมายเกี่ยวกับชาติพันธุ์ฉบับแรกเลยได้ไหมคะพูดแบบนั้น
ใช่ครับฉบับแรกครับ
เป็นความก้าวหน้าอย่างแน่นอน
เป็นความก้าวหน้าที่ขับเคลื่อนมาน่าจะร่วมๆสิบสี่ปี
สิบสี่ปีอาจารย์ต้นนับจากตอนไหนคะนับจากก่อนมติครม.
ในการ นับจากตอนเริ่มมีมติครม.สิมติครม.เนี่ยเราเริ่มคิดกันตั้งแต่ปีห้าสองนะแต่ว่ามีประกาศประกาศใช้มติครม.ปีห้าสามถึงวันนี้ก็ประมาณสักสิบสี่
ค่ะ
สิบห้าปีแล้วที่มันมีการพยายามจะยกระดับให้มันมีกลไกที่จะคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นรูปธรรมจากรัฐบาลนะครับ
ค่ะค่ะ
จากมติครม.ตอนนี้ก็กำลังจะเป็นกฎหมายละนะครับ
อ่าสิบสี่ปีที่ว่านับจากมติครม.ทีมงานลองไล่ไทม์ไลน์มาให้ดูนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาเฉพาะสำคัญสำคัญที่เห็นการเคลื่อนไหวแล้วก็ความพยายามในการที่จะบอกว่ากลุ่มชาติพันธุ์ต้องมีสิทธินะ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนับจากปีห้าสามเนี่ยตอนนั้นมีมติครม.แล้วสองฉบับ
ใช่ครับ
ตอนปีห้าสามคือสองมิยอห้าสามมีมติเรื่องฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวเลสามสิงหาห้าสามมีมติเรื่องเห็นชอบแนวนโยบายในการฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยง ตอนนั้นมติครม.มันมันอาจจะยังไม่ครอบคลุมหรือว่า อ่อนกว่ากฎหมายบางฉบับหรือเปล่าคะมันเลยทำให้เกิดกรณีอื่นๆตามมา
คือ คือคือผมต้องเล่านิดนึงก่อนนะครับว่าตอนมีมติครม.ปีห้าสามเนี่ยมันมาจากมันมาจาก กรอบใหญ่กว่านั้นก็คือว่าสหประชาชาติมันมีเรื่อง ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิชนเผ่าพื้นเมืองเกิดขึ้น
ค่ะ
คือ ปีห้าสามเนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยมันคือการเปลี่ยนจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องชาติพันธุ์เนาะเพราะว่ามันคือการใช้
อืม
approach ในการจัดการหาชาติพันธุ์จากเรื่องมองจากเรื่องมิติความมั่นคงเนี่ยขยับมาสู่มิติเรื่องวัฒนธรรม
อ่า
เพราะฉะนั้นมันจะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญมากเลยที่ว่ามันคือการสังเกตไหมครับไม่ใช่คำว่าฟื้นฟูวิถีชีวิตคือแค่มันเริ่มกลับไปให้ความสนใจกับเรื่องวิถีชีวิตและใช้วิถีชีวิตเป็นทุนในการแก้ปัญหาชาติพันธุ์
ค่ะ อืมอืม
จากเดิมที่มันเป็นเรื่องการสังคมสงเคราะห์อะไรพวกนี้นะครับไอ้ปีห้าสามเนี่ยเป็นหมุดสำคัญ
ค่ะ
แต่มันก็เลยมันก็เลยเราเลยเป็นจุดเริ่มต้นของการเคลื่อนมาสู่การมีกฎหมายแต่ว่าโดยการเป็นมติครม.เนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดนะเนื่องจากมติครม.ไม่ใช่กฎหมายอ่ะมันแค่เป็นแนวนโยบายของรัฐบาลซึ่งแน่นอนว่ามันมีนโยบายอยู่ก็จริงรัฐบาลออกแนวนโยบายก็จริงแต่ว่าการทำงานมันยากเพราะว่าไอ้เรื่องเรื่องชาติพันธุ์มันไปสัมพันธ์กับหลายกระทรวง
ใช่ กระทรวงทรัพย์แน่นอน
กระทรวงทรัพยากรกระทรวงพัฒนาสังคมกระทรวงมหาดไทยอะไรเงี้ยมากมายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาก็มีกฎหมายของเขาอยู่การจะมีมติครม.อย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพออันนี้ประเด็นที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
ประเด็นที่สองต้องเข้าใจว่าตอนมีมติครม.เนี่ยมันทำแค่สองกลุ่มนะคือกลุ่มชาวเลกับกะเหรี่ยงแต่พี่น้องชาติพันธุ์บ้านเรามีตั้งหกสิบกลุ่มนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องขยาย
อืม
เอาโมเดลจากความสำเร็จหรือว่าประสบการณ์จาก กะเหรี่ยงชาวเลเนี่ยมาขยายในการทำกับกลุ่มชาติพันธุ์อื่นเพราะว่าจริงๆตอนมีมติครม.มันชัดเจนนะว่าเราออกมติครม.เนี่ยเพื่อนำร่องสองกลุ่มชาติพันธุ์
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นมีความเปราะบางสูงมากคือสุ่มเสี่ยงต่อการจะสูญเสียวัฒนธรรมถูกละเมิดสิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ลองหยิบสองกลุ่มนี้ขึ้นมาเป็นนำร่องก่อนแล้วก็มีเขียนห้อยท้ายไว้ในมติครม.กะเหรี่ยงเลยนะครับว่าไอแนวทางมติครม.เนี้ยสามารถเอาไปใช้กับกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆได้
ค่ะ อ่า
แต่ว่าด้วยความที่ว่า ชื่อมันบอกเป็นกะเหรี่ยงอะเวลาไปให้หน่วยงานรัฐก็จะพูดถึงว่ามันก็ทำแต่กะเหรี่ยงดีนะครับก็เลยอ่ะเขาเลยเป็นที่มาว่าภาคประชาชนก็เลยรวมตัวกันเคลื่อนไหวนะครับจนสามารถหมุดหมายสำคัญจริงๆอันหนึ่งที่น่าสนใจคือช่วงประมาณปีห้าเจ็ดเนี่ยเรามีความพยายามอันหนึ่งก่อนนะ
ค่ะ
ห้าเจ็ดมีความพยายามอันหนึ่งก่อนอาจจะไม่ได้อยู่ในชาร์ตนะครับห้าเจ็ดนะมีความพยายามอันหนึ่งก็คือว่าพยายามจะดันมติครม.เนี่ยเป็นพรบครั้งแรกเนี่ยใช้ชื่อพรบว่าพรบพื้นที่คุ้มครอง
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นก็มีเหตุการณ์ทางการเมืองนะก็เลิกไปจนช่วงปีห้าแปด ห้าเก้ามีการเคลื่อนไหวรัฐธรรมนูญนะครับภาคประชาชนเนี่ยแหละรวมตัวกันเพื่อจะผลักดันมาตราสำคัญคือมาตราเจ็ดสิบนั่นแหละคือหมุดอีกหมุดหนึ่งหลังจากปีห้าสามมาสู่ปีหกสิบซึ่งมีรัฐธรรมนูญมาตราเจ็ดสิบ
ค่ะ
ซึ่งวางกรอบเลยว่ารัฐจะต้องให้การคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์คุณูปการสำคัญของมติครม.มันคือเรื่องของการเป็นโอกาสที่ทำให้พี่น้องเนี่ยรวมตัวกันจนสามารถคล้ายๆว่ามีตัวมีตนขึ้นในสังคมแต่เดิมที่คนไม่ค่อยรู้จักเขาไม่เห็นเวลาเราพูดถึงกะเหรี่ยงก็มองเป็นคนอ่ะเป็นใครอ่ะแต่พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเห็นมันมันไม่ได้เห็นแต่มิติปัญหาเนาะแต่เห็นมิติเชิงศักยภาพของพี่น้องด้วย
ค่ะ อืม
ว่าเขามีความรู้นะเขามีความสามารถในการจัดการป่าเขามีองค์ความรู้ในการที่จะดูแลทรัพยากรอย่างเงี้ยครับของพวกนี้มันเห็นจากมติครม.
อาจารย์ต้นเชื่อไหมพอยิ่งฟังอาจารย์ต้นเล่าเนี่ยรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงบางทีมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ภายในปีสองปีดูสิ
ใช่ครับ ใช่มันมันต้องใช้ระยะเวลา ทำความเข้าใจสังคมแล้วก็ให้มันคล้ายๆว่าบรรยากาศมันถึงพร้อมคือฝั่งเนี้ยผมคิดว่าตอนเนี้ยเรื่องกฎมันเป็นกฎหมายในวันนี้ได้เนี่ยผมคิดว่าองค์ประกอบมันครบสามแต่องค์ประกอบครบสามคือหมายความว่า
ค่อยๆขยับ
ภาคประชาชนเข้มแข็งมาก
ค่ะ
คือเขาสั่งสมความรู้สั่งสมประสบการณ์กับการขับเคลื่อนเรื่องนี้มาสิบกว่าปีแล้ว
อืม
เขารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เขาพร้อมที่จะนำเสนอและเขารู้ว่าปัญหาของเขาคืออะไร
ค่ะ
และเขามีเขาคล้ายๆว่ามีพื้นที่ในการแสดงออกทางตัวตนมามาอย่างไรเนาะอันนี้คืออันที่หนึ่งสองเนี่ย ภาครัฐ
อืม
ให้ความสำคัญละเนาะคือคิดว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้คือประชากรที่มีศักยภาพอะ
รัฐเริ่มเข้าใจ
เริ่มเข้าใจแล้วเริ่มมองหันว่าเออเราจะจัดการปัญหาแบบเดิมไม่รับไปไล่รื้อบุกบุกรุกหรือไปไปบุกจับอย่างเดียวไม่ได้แล้วต้องเห็นว่าเอ้ยต้องหาวิธีการหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นทางเลือกใหม่ๆในการแก้ปัญหาละ
ค่ะ
นะครับก็เช่นว่าดึงกันมามีส่วนร่วมหรือเห็นว่าพี่น้องชาติพันธุ์เป็นหุ้นส่วนในการพัฒนาประเทศได้
อืม ค่ะ
มันก็เริ่ม ฝ่ายการเมืองก็เริ่มเปิดฝั่งภาคประชาสังภาคประชาชนเองก็เริ่มรู้แล้วอ๋อ ตอนหลังมันตั้งแต่มันมีเรื่องการท่องเที่ยวชุมชนเกิดขึ้นเนาะวิถีชาติพันธุ์ที่มีพื้นที่ในเมืองมากขึ้นมีกลุ่มชาติพันธุ์มามาเอ่อทำเรื่องการท่องเที่ยวชุมชนทำวิสาหกิจชุมชนคนเริ่มรู้จักชาติพันธุ์มากขึ้นเห็นมิติเชิงบวกมากขึ้นสังคมเริ่มสนับสนุนมากขึ้นสื่อเริ่มพูดถึงเรื่องนี้มากขึ้น
อืม
ผมคิดว่าตรงนี้มันจังหวะที่มันพร้อมพร้อมพอดีที่จะทำให้กฎหมายฉบับนี้มันมันเกิดขึ้นได้
ค่ะและปีนี้แหละเราจะได้เห็นการพิจารณาร่างพรบที่เกี่ยวเนื่องกับกลุ่มชาติพันธุ์ขออนุญาตใช้คำนี้เพราะแต่ละร่างจะมีชื่อที่แตกต่างกันออกไปปีนี้เราจะได้เห็นการพูดกันเต็มๆในรัฐสภาแต่แน่นอนวันนี้อาจารย์ต้นมาต้องพูดถึงร่างของศูนย์มนุษย์ที่ครม.เคาะจะคืนสิทธิ์ในมิติไหนบ้างเอาเฉพาะร่างของศูนย์มนุษย์ค่ะ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ คือคือผมคิดว่าร่างของศูนย์มนุษย์หรือว่าร่างอื่นๆเนี่ยจะคล้ายๆกันนะผมใช้ว่าผมยืนยันว่าคล้ายๆกันเพราะเหตุว่าที่ยืนยันว่าคล้ายๆกันเพราะว่าคนที่อยู่ในกระบวนการร่างเนี่ยก็คล้ายๆว่าอยู่ในกระบวนการเดียวกันทั้งหมดแต่
ค่ะ
เพราะนั้นร่างในการนี้มันเป็นการคือมันหลักการของร่างพรบฉบับนี้มันอยู่มีอยู่สามคำที่อยากจะให้ทุกคนเข้าใจก็คือหนึ่งคือกฎหมายฉบับนี้ไปคุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์นะครับอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งเรื่องที่สองเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการที่จะไปส่งเสริมศักยภาพให้พี่น้องชาติพันธุ์มีศักยได้ใช้ศักยภาพเต็มเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อจะนำไปสู่เรื่องที่สามก็คือว่าเราต้องการอยากจะสร้างสังคมที่มีความเท่าเทียมอย่างเป็นธรรม
อ่า ค่ะ
คือความเท่าเทียมเนี่ยมันมีอยู่แล้วล่ะในสังคมไทยในกฎหมายทั่วไปก็มีให้กับคนทุกกลุ่มมีความเท่าเทียมกันแต่ว่ากลุ่มชาติพันธุ์เป็นกลุ่มประชากรเฉพาะซึ่งก่อนหน้านี้ คนไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นตัวตนเขาคือไม่ค่อยคล้ายๆเวลาพูดถึงคนน่ะเราจะไม่ถึงชาติพันธุ์เราจะคล้ายๆเขาเขามีตัวเขามีเขามีอยู่แต่ว่าเรามองไม่เห็นมองไม่เห็นในความหมายคือว่าเราไม่ให้ความสำคัญเขานะครับ
ค่ะ
กฎหมายฉบับนี้คือเราจะคุ้มครองให้เห็นว่าสังคมในสังคมได้มีคนกลุ่มนี้อยู่เพราะฉะนั้นการทำมาตรการอะไรต่างๆของรัฐหรือว่าการจะทำโครงการอะไรต่างๆเราต้องคำนึงถึงเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้มันก็คือการไปคืนสิทธิ์ในแง่ที่ว่าให้เขามีตัวตนขึ้นในสังคม
อืม ไม่ใช่การให้สิทธิพิเศษอย่างที่หลายท่านวิพากษ์กัน
ไม่ใช่การไม่ใช่การสิทธิพิเศษแต่ว่าเป็นการคืนสิทธิ์ว่าเขาง่ายๆคือสถาปนาให้เขามีตัวตน ขึ้นมาว่าเออเขาอยู่เขามีตัวตนอยู่หน้าในสังคมแล้วให้เวลาจะทำอะไรก็ต้องหันมองเขาหน่อย
ค่ะ
นะหรือว่า พิจารณาหน่อยว่าจะออกมาตรการอะไรแล้วแต่คิดหน่อยว่าคนกลุ่มนี้ด้วยลักษณะเฉพาะของเขาเนี่ยมันมีความจำเป็นนะจะต้องมีกลไกพิเศษหรือกลไกที่เป็นลักษณะที่มันสอดคล้องกับวิถีชีวิตของเขา
เมื่อสักครู่อาจารย์ต้นพูดถึงว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะเป็นการทำให้เราได้เห็นตัวตนและคืนสิทธิ์ให้เขาสิทธิสถานะทางทะเบียนเนี่ยระบุไว้ในร่างด้วย
ครับ ใช่อยู่ในนี้ด้วยครับตั้งแต่เรื่องสิทธิทางรัฐทางระเบียนเป็นสิทธิสิทธิทางระเบียนเป็นสิทธิพื้นฐานของการที่จะทำให้เขามีฐานะทางสังคมขึ้นมาเนี่ยอันนี้เป็นเป็นบันไดขั้นที่หนึ่ง
ขั้นแรกค่ะ
ที่เราจะต้องให้ให้สิทธิ์เขานะรวมไปถึงสิทธิ์อื่นๆอีกรวมถึงที่สำคัญกว่านั้นคือสิทธิ์ในทางวัฒนธรรมซึ่งเราไม่ค่อยพูดถึง
อืม
เราจะพูดถึงในทางสิทธิพลเมืองก็ให้สัญชาติแต่สิทธิที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะที่มันอาจจะดูเป็นนามธรรมอ่ะก็คือสิทธิทางวัฒนธรรมใช่ไหมครับเช่นเขามีสิทธิที่จะดำรงวิถีชีวิตอยู่ได้ประเพณีวัฒนธรรมที่เขาสืบทอดมาจะได้รับการยอมรับนะเอออะไรอย่างเงี้ยต้องจะต้องจะต้องดูแลเขาด้วยเหมือนกันไม่มันยกอย่างง่ายคือทุกสังคมนะทุกวัฒนธรรมเนี่ยเรามีวิถีวัฒนธรรมของเราเนาะเราเพิ่งดีใจกับการประกาศให้สงกรานต์เป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะพี่น้องชาติพันธุ์เขาก็มีไอ้วัฒนธรรมแบบเนี้ยเราอย่าละเลยเขาเลยเนาะบางทีมันก็เป็น
ค่ะ อืม
คุณค่าทางจิตใจที่เขาควรจะมีโอกาสในการที่จะแสดงออก
ค่ะ
เพราะกฎหมายฉบับนี้มันคือการสร้างพื้นที่ในการแสดงออกทางวัฒนธรรมด้วย
แล้วสิทธิ์ในการอยู่ร่วมกับผืนป่าตามวิถีดั้งเดิมของบรรพบุรุษเพราะว่าแน่นอนเรื่องนี้เป็นข้อพิพาทกับกระทรวงทรัพย์แน่นอน
ใช่เพราะแต่แต่นี่มันอยู่ในร่มใหญ่ของคำว่าสิทธิทางวัฒนธรรมคือเขามีสิทธิ์ในในทางวัฒนธรรมที่จะดำรงอยู่กับวิถีแบบนั้น
ค่ะ
วิถีของชาติพันธุ์คือวิถีของเขาอยู่กับป่าแล้วก็ถ้าเราไปดูดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่าไอการที่เราประกาศอุทยานต่างๆเหล่านี้เราสังเกตไหมครับว่าอุทยานทุกอุทยานอยู่ในพื้นที่ชาติพันธุ์หมดเลยไม่ใช่เพราะว่า เราประกาศอุทยานชาติพันธุ์ไปอยู่นะคือเขาอยู่มาก่อนแสดงว่าเขารักษาพื้นที่ได้ดีกว่าดีมากเลยเนาะอุดมสมบูรณ์มากเราก็เลยประกาศว่าเออตรงนี้เป็นอุทยาน
เดี๋ยวจากประเด็นนี้เราจะกลับมาคุยกันต่อ